รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับผมกุลกิติคุณตันสุหัสทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงคุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอเช่นเดียวกับคนต้นเรื่องของเราในวันนี้ที่เป็นหนุ่มน้อยยอดนักสู้ที่เรื่องราวชีวิตของเขาเนี่ยได้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนเพราะว่าหนุ่มน้อยคนนี้เกิดมาพิการกระดูกผิดรูปตั้งแต่กำเนิดยังเคยเป็นมะเร็งตั้งแต่อายุ 9 เดือนรักษาตัวอยู่นานครับแต่ด้วยความหวังความรักของพ่อแม่ทำให้หนุ่มน้อยคนนี้มีหัวใจที่เข้มแข็งตั้งแต่เด็กถึงแม้รูปร่างของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนคนปกติแต่ก็ไม่เคยเอาจุดนี้มาเป็นอุปสรรคของชีวิตเขาพัฒนาตัวเองกลายเป็นพ่อค้าขายของออนไลน์ไลฟ์สดขายของนำรายได้มาช่วยเหลือครอบครัวและส่งตัวเองเรียนวันนี้มาติดตามเรื่องราวของพ่อค้ายอดนักขายคุณนันทชัยฟักทองหรือน้องอิงได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่า
สวัสดีครับน้องอิงหรือเปล่าครับ
ครับผม
นี่ขอเข้าไปด้านในได้ไหมครับ
อ๋อเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอนั่งตรงนี้นะครับ
ครับผมเชิญนั่งเลยครับ
ได้มาเจอกันสักทีนะ <laughs> อันนี้คือของที่จะขายเลยครับ
อ๋อใช่ครับอันนี้คือแบรนด์ของเราเอง
แล้วมีอะไรขายบ้างครับเนี่ย
สิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีก็จะเป็นน้ำพริกกากหมูตราฟักทองครับผม
อันนี้เหรอฮะ
ใช่ครับมีทั้งซองเล็กแล้วก็ซองใหญ่เลยแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นมะพร้าวอบน้ำผึ้งครับผม
เป็นอย่างอื่นนอกจากของกินมีไหมครับ
มีเป็นบิวตี้เสริมความงามครับผม
จุดเริ่มต้นทำให้อยากมาขายของเนี่ยแหละครับขายของออนไลน์เนี่ย
คือเราอะอยากจะได้ของครับเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยากจะได้ของใช้แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการประกวดซึ่งเราอะชอบประกวดมากๆเลยก็จะมีประกวดวาดภาพระบายสีอยากจะได้กล่องสีชุดสีใหม่ไปแข่งกับเขาคุณแม่แบบว่าอยากให้เรารู้ว่าเงินมันมีค่านะถ้าจะซื้อมาคือจะทำจริงใช่ไหมอะไรประมาณนี้
ครับ
เขาก็เลยบอกเราว่าลองหาของมาขายดูไหมหาเงินเองดู
อือฮึ
เราก็ตัดสินใจเลยว่าเออเอา
มันคือจุดเริ่มต้นเพราะอยากได้สีกล่องหนึ่งตอนนี้ยังอยากวาดรูปอยู่ไหมครับเนี่ย
ใช่ ใช่ ก็ทุกวันก็วาดรูปขายเป็นอาชีพด้วยครับ
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กเลยก็คือแบบให้เขาดูแลตัวเองทุกอย่าง สอนให้เขาทำอะไรเองด้วยตัวเองทุกอย่างเหมือนเด็กปกติทุกอย่างอ่ะจะย้ำจะบอกเขาบอกว่าหนูเป็นเด็กปกตินะ ไม่ได้ต่างกับคนอื่นเลย หนูต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ตามธรรมชาติของเด็กเลยค่ะ น้องต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ทำยังไงก็ได้ให้อยู่ให้ได้ ไม่ใช่ว่าต้องไป ช่วยเหลือเขาทุกอย่าง ปล่อยให้เขาพัฒนาการแบบนั้นนะคะคือช่วยเหลือตัวเองเลย
เหมือนกับว่าตอนแรกคือต้องแอบพ่อแม่ขายของไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับผมช่วงนั้นน่ะการขายของในโลกออนไลน์ยังไม่เป็นที่นิยมมันมีการโกงกันอะไรเยอะแยะมากมายคุณพ่อคุณแม่เลยไม่อนุญาตเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะโดนโกงเรามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากว่าเราทำได้ทำไมมันจะทำไม่ได้คนอื่นขายได้เราก็ต้องขายได้เราก็เลยตัดสินใจแอบขายเลย
ผมเห็นตั้งแต่ตอนที่เรียนประถม ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ขอแบบเต็มเนื้อเต็มตัวเต็มที่ของเขาหรอก แต่ด้วยความว่าอยากจะขาย อยากจะลอง อยากจะสู้ดูเนี่ยแหละครับ เป็นที่มาที่ไปว่าเขามาได้ถึงทุกวันนี้10 ปีได้แล้วครับ ที่ได้ขายของมาจากออนไลน์
แต่เข้าใจนะที่ว่ากลัวโดนโกงเพราะเห็นหลายเคสเหมือนกันเราเคยโดนไหมครับ
เคยครับถ้าเกิดว่าตัดสินใจที่จะขายออนไลน์ต้องรู้กับตัวเองก่อนเลยว่าคุณโดนโกงแน่นอนไม่ว่าจะเป็นจากการสั่งซื้อเข้ามาเองหรือจากลูกค้าซื้อเราก็ตาม
มากจะน้อยก็ต้องโดน
ใช่ก็ต้องโดนสักครั้งหนึ่ง
โอ้โห แก้ไขกับมันยังไง
อย่างโดนโกงครั้งแรกเราสั่งซื้อของจากข้างนอกมาขายในช่วงแรกแล้วทีนี้เราสั่งไปโอนเงินไปแต่ไม่ได้ของมาเราก็ไปแจ้งความครับเสร็จแล้วก็นำเงินส่วนที่เหลือที่เราแบ่งเอาไว้เนี่ยไปหาใหม่แต่ครั้งนี้เรามีบทเรียนแล้วว่าโอเคถ้าเป็นร้านแบบนี้แล้วมันไม่มีรายละเอียดเราก็ไม่เอา
ไม่เอา
เราก็ต้องหาแหล่งใหม่เราก็สามารถที่จะไปดูหน้าร้านได้ก็ไปเพราะมันเป็นสถานที่ใกล้ๆเราเลยแบบแอบนั่งวินไปได้โดยที่ไม่ให้พ่อแม่รู้เพราะเราต้องการขายของออนไลน์โดยที่ไม่ให้เขารู้
ครับ
แต่ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำเขาขาย เพราะเคยบอกแล้วว่าไม่อยากให้ทำกลัวโดนโกงมั่งกลัวเขาเหนื่อยกลัวเขาลำบาก เรามารู้ทีหลังว่าเนี่ยเขาเริ่มขายของแล้วนะเขาเริ่มมีความสุขกับการทำตรงนั้นน่ะเราก็เลยแบบเห็นความตั้งใจของลูกค่ะเราก็เลยสนับสนุนมาตลอดนะคะ
แล้วสินค้าที่นำมาขายเนี่ยคือรับมาทั้งหมดเลยไหมครับ
ไม่เรามีสินค้าที่เราทำเองอย่างสินค้าที่เราทำเองอย่างเงี้ยเราจะเป็นคนเลือกวัตถุดิบขั้นตอนกรรมวิธีแล้วก็การปรุงรวมถึงแพ็กเกจการออกแบบโลโก้ทุกอย่างเองหมดเลย
แล้วประสบการณ์การขายเป็นไงบ้างครับเจอแบบลูกค้าไม่ดีบ้างไหมครับเขาเข้ามา พูดกับเรายังไงแบบเขาเห็นเราเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ
มีครับเราไลฟ์อยู่ลูกค้ามาคอมเมนต์แบบว่า ใช้ร่างกายอย่างเงี้ยหากินแต่เราก็มีวิธีการรับมือไม่มีใครทั้งโลกที่ชอบเราแล้วก็ไม่มีใครทั้งโลกที่จะเกลียดเราเราต้องอยู่กับตรงนี้ให้ได้ไม่ว่าเขาจะชอบหรือเราจะเกลียดแต่ให้นึกไว้เสมอว่าคนที่ชอบเขายังคอยสนับสนุน
อืม จริงครับ
support เราอยู่
อิงเป็นคนขยันค่ะ พยายามหาของมาขายสู้ชีวิตตัวเองมากๆ ตอนแรกๆน้องจะขายพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สายชาร์จ power bank อย่างเงี้ย ถ้ามีเวลาก็จะมาช่วยน้องบ้าง พอหลังๆมานี้น้องเริ่มเอาของกินมาขาย น้องเก่งค่ะ น้องสู้มาตั้งแต่เด็กๆ เหมือนคนปกติธรรมดาน้องทำได้ทุกอย่าง
ถ้าเรื่องดีๆล่ะครับมีเรื่องอะไรที่ประทับใจบ้าง
มีช่วงหนึ่งเราเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องออเดอร์เรื่องการเงินเรื่องการโกงอะไรช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบพุ่งเข้ามาทีเดียวแต่ลูกค้าที่แบบติดตามเรามาเขาจับพิรุธเราได้ว่าเราสายตาดูไม่แบบไม่สนุกสนานเขาก็เลยถามพิมพ์กันเข้ามาเป็นอะไรเราก็เลยมาไลฟ์สดแล้วบอกว่าช่วงนี้มีประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเงินหมุนเวียนนู่นนี่นั่น
อืม ครับ
ลูกค้าบางคนเขาก็เลยแบบอุดหนุนน้องตื้อน้องช่วยแชร์บางคนตื้อเราเอาเงินให้เราแต่ขอไม่เอาของ
อ๋อ
เขาอยากจะให้เรายังอยู่ต่อ
ไม่อยากให้เราปิด
ใช่ยังไงเขาก็ยังอยากให้เราแบบไปต่ออยากให้โอกาสเราไปต่อ ตรงนั้นคือเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจมาก
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้
เรื่องอุปสรรคทางด้านร่างกายของน้องอิงล่ะครับมันทำให้การขายของออนไลน์มันยากขึ้นไหมครับ
ถ้าเป็นแต่ก่อนก็ยากค่ะแต่ด้วยความที่เราอยู่กับมันมา ทุกวันนี้เราเลยรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ใช่อุปสรรคเราจะคิดไปเองว่ามันคือปัญหาอย่างทุกวันนี้อิงก็พยายามที่จะทำจัดของเรียงของถ้าเราฝึกมันบ่อยๆอะครับเราสามารถทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่สามารถทำได้
เขาเหมือนคนปกติธรรมดานี่แหละจ้ะเขาช่วยเหลือตัวเองอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยจ้ะช่วยพ่อช่วยแม่ได้ทุกอย่างซักผ้าขายน้ำพริกขายอะไรช่วยเหลือพ่อแม่ไม่เคยอยู่เฉยชื่นชมเขาว่าเขาเป็นเด็กดีแขนขาเขาไม่ดีเขายังสู้ภูมิใจแทนพ่อแทนแม่เขา
แล้วที่น้องอิงบอกว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยกับร่างกายเนี่ยมีปัญหายังไงล่ะครับ
การที่เราหายใจได้ไม่สะดวกเพราะว่าปอดเราฝ่อไปข้างหนึ่งอะครับ
อ๋อมันเลยทำให้เหนื่อยง่าย
ใช่
ก็ลำบากตรงนี้
ใช่ครับผม
โอ้
มันเกิดจากการที่ตัวของเราอะค่ะมันเอียงแล้วมันก็ค่อยๆบีบกดข้างในให้มันแบบว่าพื้นที่ข้างในมันแคบลงมันก็ยังใช้งานได้อยู่แต่แค่มันได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเราอะเป็นโรคกระดูกเป็นโรคที่ผิดปกติจากพันธุกรรมโรคกระดูกคือโรคที่มันบิดเบี้ยวไปเองตามธรรมชาติแบบเกิดมาแล้วมันก็เป็นอยู่แล้วเงี้ยครับ
ไม่เต็มประสิทธิภาพ ก็เป็นตั้งแต่เกิด
ใช่
เขาจะมีความผิดปกติตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ ตอนแรกก็ตกใจอะค่ะว่าทำไมถึงผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรเลยก็คือแบบลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลี้ยงดูปกติอะค่ะ9 เดือนได้ไหมคะว่ามีอาการเขาร้องไม่หยุดเลย ก็เลยพาไปหาหมออีก ไปตรวจเจอว่าน้องเป็นมะเร็ง หมอบอกต้องผ่าตัด ก็น้องก็ผ่าตัดตั้งแต่ 9 เดือนตอนนั้นนะคะระยะเวลาที่รักษาลูกก็คือต้องไปอยู่โรงพยาบาลต้องไปคีโม ตั้งแต่ 9 เดือนจนถึง 15 ปีอะค่ะ ก็คือทยอยไปก็คือรักษาตามอาการตามที่หมอบอกผ่าตัดเรื่อยๆแต่เพราะต้องเป็นโรคกระดูกด้วย
น้อยใจกับโชคชะตาอะไรอย่างงี้ไหมครับว่าทำไมต้องมาเป็นเราอะไรเงี้ย
ก็มีครับก็แน่นอนต้องมีแน่นอนแต่เราก็จะหาทางคิดให้มันแบบว่ามันไม่เป็นอุปสรรคให้ได้
อะไรทำให้เราแบบมีกำลังใจขึ้นมาครับ
ก็คุณพ่อคุณแม่ครับแล้วก็ FC ลูกค้าทุกคน
ครอบครัวไหนนะคะที่เจอความผิดปกติของเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะการเอาใจใส่การดูแลให้เขาฝึกช่วยเหลือตัวเองสนับสนุนอย่างที่เขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนบอกเอ้าทำไมเลี้ยงลูกแบบนี้ทำไมคุณถึงไม่ดูแลเขาให้ดีอย่างเงี้ยค่ะทำไมไม่คิดว่าเขาเริ่มที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ตั้งแต่เด็กในอนาคตเขาจะไม่ต้องพึ่งพาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนคิดในมุมนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันเนี่ยเวลาไลฟ์ขายของเนี่ยไลฟ์เวลาไหนครับ
ก็ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เราจะไลฟ์ช่วงประมาณ6โมงกับ1ทุ่มครับหากว่ารถติดก็จะ1ทุ่มแต่ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เราเนี่ยจะมีไลฟ์ตอน10โมงจะมีแบบว่าถ้าเกิดว่า late หน่อยก็จะเป็น11โมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อถ้าไม่ late ก็10โมงเจอกันถ้า late หน่อยก็11 โมงเจอกันนี้ปกติต่อครั้งเนี่ยไลฟ์นานแค่ไหนนะครับ
ใช่ 10 โมงเจอ ใช่ นานที่สุดที่เคยไลฟ์ปกติคือ1ชั่วโมงแต่ช่วงนี้อิงรู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้นก็จะประมาณครึ่งชั่วโมง
แป๊บเดียวนะคนต้องรีบมาซื้อเลยนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เหนื่อยบ้างไหมครับเพราะน้องอิงก็ยังเรียนอยู่ด้วยใช่ไหมเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
เหนื่อยครับเหนื่อย
ไหวไหมครับ
ไหวยังไงเราก็ต้องไหวครับ
ก็เรื่องเรียนก็ไม่ได้ทิ้งเนาะ
ไม่ทิ้งครับเรื่องเรียนยังไงก็ต้องไปต่อ
อิงเป็นคนนิสัยดีค่ะ น่ารัก อิงเป็นคนช่วยเหลือคนทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะ อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่างานเล็กงานน้อย อิงช่วยหมดเลยค่ะ
สำหรับอิงนะคะ ตอนอยู่โรงเรียนนิสัยน่ารักมากเลยค่ะ อิงค่อนข้างร่าเริงตลอดเลย อิงเป็นคนขยันมาก พอเราไปเจออิงปุ๊บเราก็เหมือนว่าเราก็ต้องตั้งใจมากขึ้นแบบตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเด็กที่ดีครับผมมีสัมมาคารวะยกมือไหว้ตลอดถึงร่างกายจะพิการเป็นเด็กที่ขยันสนใจการเรียนมีช่องทางทำมาหากินเขาก็จะทำเขาทุกอย่างนะครับคนที่ว่าร่างกายปกติยังทำไม่เท่าเขาเลย
เท่าที่พี่ทราบมาเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ตรงนี้ไงเราไม่ได้แค่แบบว่าโพสต์ขาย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 ไลฟ์ขายแล้วมันก็จบใช่ไหมหลังจากที่เราปิดไลฟ์ป้าบไปอีกเราต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับ เบื้องหลัง เราจะต้องมาเตรียมออเดอร์จัดสต็อกสินค้าเราต้องทำทุกอย่างให้มันแบบว่าพร้อมที่จะส่งถึงมือลูกค้าแล้วก็พร้อมที่จะสำหรับไลฟ์ครั้งต่อไปพร้อมที่จะทำสื่อวิดีโอเพื่อให้ลูกค้าได้ดูในแต่ละครั้งด้วยก็จะเป็นเกี๊ยวเป่าฮื้อนั่นเองนะคะทุกคนลองชิมตัวน้ำซุปกันก่อนอันนี้อร่อยมากมีความหวาน
น้องอิงครับแล้วช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมีครั้งไหนที่เรารู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกเหมือนกับโดนคำพูดของคนอื่นอะไรเงี้ยมีไหมครับ
มีครับเวลาเราไปทำกิจกรรมข้างนอกเงี้ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคสำหรับเราแล้วก็น่าจะเป็นสำหรับคนที่เป็นแบบเราด้วยสายตาที่มองครับ
อืม
แล้วก็แย่กว่าคือการที่มองเสร็จแล้วก็ไปซุบซิบการไปแบบกระซิบกันแบบเนี้ยก็คือเราอยากจะให้แบบว่าหันไปเจอกันเนี้ยยิ้มให้กันสักหน่อยเนี้ยเราก็
อืม
มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคขึ้นนะครับผมเวลาคนที่เป็นแบบนี้แล้วแบบมีคนอื่นมองอ่ะติ่งในใจเล็กๆเขาจะเริ่มคิดแล้วว่าเขาจะมองเรายังไงมากกว่าดังนั้นนะอิงก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าคนที่มองเราอย่างเงี้ยหรือว่ามองคนที่เป็นแบบเนี้ยยิ้มให้เขาเขาจะรู้สึก
ให้กำลังใจกันไป
ใช่มันจะเป็นการที่แบบบนโลกนี้เขายังแบบมีความ friendly กับเรานะเราไม่ได้ดูแปลกในสายตาของคนอื่นเลยอะไรแบบนี้ครับผม
และด้วยความเป็นนักสู้ของน้องอิงเนี่ยทำให้น้องอิงก้าวข้ามอุปสรรคด้านร่างกายจนได้รับรางวัลผู้พิการดีเด่น
ใช่ครับ
และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรางวัลวาดภาพระดับภาคอีกด้วย
ใช่ได้เหรียญทอง
ใช่ไหม ครับ
ขอเริ่มจากวาดภาพก่อนชอบสายประกวดจนมีครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้มีโอกาสไปแข่งวาดภาพซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเราอาจจะได้ไปแข่งจนถึงระดับภาคและได้เหรียญทองกลับมาครับผมตอนนั้นก็ดีใจมากๆว่าอย่างน้อยที่ฝึกตั้งแต่เด็ก ก็ไม่มีอะไรเสียหาย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรามีวันนี้คือได้ถ้วยรางวัลครับเป็นผู้พิการดีเด่นเมื่อปีที่ผ่านมาปี 2564 เป็นเพราะว่าทุกคนที่เขาติดตามเราเนี่ยเขาโหวตนำเสนอชื่อเราไปเข้ากับกิจกรรมนั้น
โครงการนั้น
แล้วก็ได้เป็นมติเอกฉันท์ว่าโอเคปีนี้ให้เป็นของเราตอนแรกดีใจมาก
ดีใจมากครับ
ดีใจมากเพราะว่าไม่เคยได้รับเกียรติแบบนี้เลย happy มากๆครับผมภูมิใจมาก
ภูมิใจไหมครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉัน
ก็สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
ในวันนี้นะคะเราก็กลับมาไลฟ์กันอีกแล้วนะคะสินค้านะคะนะพวกขนมเนี่ยได้มีรายการเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกล้วยกวนนี่
นี่ของใหม่นะฮะ
ไม่ช่วงใหม่แต่ว่า
มาเพิ่ม
ขายหมดแล้วใช่แล้วก็มาเพิ่มแล้วกล้วยกวนโบราณอาหารคือออ่าง07นะครับทุกคน
อ๋อ ออ่าง07
ใช่ราคา55 บาทเท่านั้นนะครับ
55 บาท
ปกติแล้วพี่คุณเนี่ยชอบทานกล้วยกวนไหมครับ
ไม่ค่อยครับเพราะเวลาโดนกล้วยกวนนะพี่จะรู้สึกรำคาญนะหงุดหงิด
โอเคคนละกวนกันนะครับทุกคน
คนละกวนกันเหรอ
ป่าแยกย้ายกลับบ้านนะครับ
<laughs> วันนี้เราก็ปิดกันแค่นี้ว้ายไม่ได้
<laughs> อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็กินอยู่บ้างกินอยู่บ้าง
โอเคนะครับ โอเคนะครับนะออ่าง07ใช่นับ1 2 3 4นับว่าเป็นไหม
เราจะนับไปเรื่อยๆครับเราจะนับ1 ถึงล้านจนกว่าจะมีคน
นับไปนี้
F จนหมดนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวมีคนเอง
<laughs>
โอเค5 6 7 8 9 10นะคะป้าย
ไปกันใหม่ไปกันต่อครับคุกกี้สิงคโปร์ฮะ
ใช่ คุกกี้สิงคโปร์ทุกคนอันเนี้ยมากี่รอบก็หมด
เพราะอะไร
หนูกินเอง
เน่า
<laughs> ส่วนตัวหนูเป็นคนชอบกินใช่สำหรับใครสนใจนะครับสั่งได้นี่ก็55
มันอร่อยไงใช่ไหม
บาท
นี่ก็55เหรอ ของกินเล่นนี่55หมดเลย
55 ก็ถ้าใครสนใจนะครับพิมพ์ว่าออ่าง09
มีอะไรมีอะไรวันนี้เราเอาอะไรอีกดี
โอ้โห
มีสักตัวไหมที่แบบว่าเด่นๆอันไหน
มีอีก น้ำพริกกากหมู
น้ำพริกกากหมูที่คนชอบมากใช่ไหมเห็นบอกว่าหมดตลอด
ใช่ หมดตลอดไม่มีใครไม่รู้จัก
มี2ขนาดนะครับ
มี2 ขนาดตองใหญ่ราคา175 บาท500 กรัม
500 กรัม
เยอะมาก
เยอะเยอะ
แล้วก็อย่างตองเล็กนะคะ200 กรัมแต่ราคาเพียง100
200 กรัม
เดียว
100 เดียว
ผสมโจ๊กก็ได้
ผสมโจ๊กก็ได้
ข้าวผัดได้อย่างพี่กุลเนี่ยพี่กุลชอบทานกับอะไรครับ
ครับ มาม่าครับ
น่าเห็นไหมมาม่าก็ทานได้นะแต่อิงชอบทานกับไข่เจียว
ได้นะ อ๋อเอาหนูได้เลยได้เลย
ใช่เมนู basic ใช่แล้วอร่อยมากใครสนใจพิมพ์มาได้เลยครับผมก็พร้อมจัดส่งแล้วก็เป็นสินค้า
มา
pre-order เท่านั้นด้วยนะ
เอาต้อง pre-order ด้วย
ใช่ต้อง pre-order 1วันนะคะเพราะว่าเราทำสดใหม่ทุกวันที่สำคัญ หอมอิงการันตีเลยแล้วก็กินกับอะไรก็อร่อย แน่นอนการันตีกระดิ่งมาเลย
รู้สึกว่าน้องยังเก่งกว่าหนูเลยในการวางแผนชีวิตในการหาเงินในการช่วยพ่อแม่ทุกอย่างเลยค่ะเป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจคนได้ดีเลยค่ะอิงเป็นคนสู้ชีวิตมากๆค่ะ
ผมก็เป็นห่วงตรงที่ว่าถ้าเขาอยู่เนี่ยเขาจะดำรงชีวิตยังไงอยู่ยังไงอยู่ตัวรอดไหมทุกวันนี้นะความเป็นห่วงคือกลายเป็นความภูมิใจที่เขาเอาตัวเองรอดได้อายุของผมก็มากแล้วแม่ก็อายุเยอะแล้วแต่เขาสามารถที่ทำให้พ่อแม่หมดห่วงได้ภูมิใจครับ
สำหรับใครที่ท้อแท้หรือกำลังลำบากกับอะไรอยู่นะครับวันนี้ได้ฟังเรื่องราวของน้องอิงแล้วเนี่ยน่าจะทำให้ทุกคนมีกำลังใจแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ได้อีกครั้งเหมือนกับที่น้องอิงเนี่ยสู้มาตลอดชีวิตสู้กับตัวเองสู้กับสายตาคนอื่นที่มองเข้ามาเพราะน้องอิงเนี่ยมีความเชื่อว่าถ้าเรามีความฝันเราอยากจะทำอะไรเราต้องทำได้แน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ผมว่าภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่น้องอิงแล้วครับสำหรับคนที่สู้ชีวิตแบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ขอมอบเงินสนับสนุนเป็นจำนวน 10,000 บาทครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญ
ใครที่อยากอุดหนุนน้องอิงนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าใดๆก็ตามสามารถเข้าไปในเพจ Facebook ร้านฟักทองช็อปใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผมเข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยที่ทำให้เราได้เจอกับนักสู้ทั่วประเทศนะครับต้องขอบคุณ CP และ CP Retailing ครับและสำหรับใครที่มีเรื่องราวดีๆของคนทำมาหากินสู้ชีวิตแล้วอยากบอกต่อส่งมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 หรือเข้าไปเขียนเล่าเรื่องราวของคุณได้ที่เพจ Facebook ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox แล้วอย่าลืมบอกชื่อและเบอร์ติดต่อด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ผมอยากฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับ ไม่กล้าลงทุนก็ไม่เห็นกำไรไม่กล้าเปิดใจก็ไม่เห็นความสำเร็จ ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับโควิดก็ยังระบาดหนักอยู่นะครับไปไหนก็ยังต้องใส่แมสหมั่นล้างมือพกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะครับเพื่อสุขภาพของทุกคนเองครับสำหรับวันนี้ผมกุลน้องอิงครอบครัวและรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2:30 นทาง Nation TV ช่อง 22 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม้ร่างกายของเราจะแปลกหรือแตกต่างจากคนอื่น หรือดูไม่สวยงามเท่าที่คนธรรมดาจะเป็นได้ แต่อิงจะคิดไว้เสมอว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่รูปร่างภายนอก ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ปิดกั้นตัวอิงเลย ขอขอบพระคุณพี่ๆลูกค้าและ FC ที่อยู่เคียงข้างกันมา อิงจะตั้งใจทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มและมีความสุขแบบนี้ตลอดไปครับ นันทชัยฟักทอง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ร้านขนมจีนป้าน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมเห็นมีหลายอย่างมากเลยป้าน้อยทำคนเดียวเลยเหรอครับ
ครับ ทำคนเดียวจ้ะลุงช่วยส่งค่ะเวลาใครสั่งอะไร
แล้วตอนนี้ลุงไปไหนแล้วครับ
ลุงแกเดินไม่ได้แล้วค่ะแกตัดขาค่ะน้ำกัดเท้าแล้วมันติดเชื้อค่ะ
เดินเหินก็ไม่ค่อยสะดวกเหรอครับ
จะไม่ค่อยไหวขามันข้างนี้มันปวดไปล้มมาทีนึงแล้วค่ะ
เมื่อกี้ป้าบอกว่ากว่าจะขายตรงนี้เสร็จเนี่ยเริ่มแต่เช้าจนถึง 4-5 ทุ่มเนาะเสร็จแล้วป้ากลับไปนอนกับลุง
เสียทุ่มไปไกล นอนนี่อ่ะ
ที่ร้านเนี่ยนะ
ค่ะก็มันเผลอไม่ได้อะขโมยมันเยอะป้าก็กลับตี 3มั่งจริงก็กลับ6 โมงเช้ามั่งเอาไปอาบน้ำอาบท่า